ทุกคน นี่ เห็ดดำขาเหลืองขาส้มน่ะ เห็นไหม นี่ กิรณาเก็บดอกแรกของปีนี้นะคะ ว่าจะไม่เก็บก่อนเพราะว่าส่วนมากมันยังเล็กๆอยู่แต่ว่ามาเจอดอกนี้อ่ะ อุ๊ย แล้วก็กลุ่มข้างในนู่นอีกกลุ่มหนึ่ง นั่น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 ใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ ดอกใหญ่เชียวแหละดอกเนี้ย เฮ้ย นี่มันพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่ ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ เราจะใช้มีดนะคะ แซะแซะเพราะว่าบางดอกอะที่ยังไม่โตน่ะ จะได้ไม่โดนไง ทำแบบนี้ ตรงนี้สี่ดอกนะคะ แดแดแดหนึ่งดอก นี่ดูค่ะ กำลังขึ้นเยอะแยะเลย เนี่ยเห็นไหม อ่อนๆน้อยๆ เราเอาสองดอกนี้ อ่ะ ดอกโต อืม นี่ อุ้ยนู่น นู่นนู่นนู่นแถวนึงเลย แถวนึงเลย ทุกคนดู ทุกคนดู แต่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 นั่น นั่น สวยงาม มา มา มาเก็บ เก็บ เก็บเด้เด้เด้นี่ ไปตรงนู้นต่อนะทุกคนนะ ดีดีดีโอเค นี่ สวยนะดอกเนี้ยนี่ตรงนี้สามดอก อึ๊บ อืมอ่ะแล้วก็ที่ล้มล้มตรงนี้สามดอกทุกคน อืมเฮ้ยทาก นี่ นี่คือเหตุผลที่ เวลาเก็บต้องทีละดอกทุกคน กิรณากลัวทาก เออ เนี่ยเนี่ย อ่ะ เฮ้ย ใจเต้นตุบๆเลย <laughs> ไปต่อ ไปต่อ นี่ ตุ้ม ต่อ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  นี่หนึ่งดอก อืม ลงไปอยู่ในรูซะ ไป ไป นี่ ตรงนี้กลุ่มหนึ่งอ่ะทุกคน ตัดออกดูสิ นี่ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม อืม ไปต่อ ไปต่อ นี่ สวยงามเชียว ไปดูใกล้ๆทุกคน นี่ ออกมา หนึ่ง สอง ฮึบ สาม สี่ ห้า นี่ ติ๊บ สวยเลยค่ะกลุ่มเนี้ย ไปต่อ ทุกคน ทุกคนดูกลุ่มนี้ <laughs> โอ้ยดีใจอ่ะ เนี่ย เมื่อปีที่แล้วน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เขาจะออกแบบกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลย แต่ปีนี้ออกน้อยนะคะ สงสัยที่อื่นน่ะจะออกเยอะ แต่ที่กิรณาทำไมมันออกน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าแถวเนี้ย คนฟินแลนด์เองอ่ะ ก็เดินเก็บด้วยไง อาจจะมาช้ากว่าเขาอ่ะ แต่ทุกคน <laughs> กลุ่มนี้ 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 นู่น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  นู่น ดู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  ดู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  เห็นไหมเห็นไหม นู่นยาวไปนู่นเลยทุกคน ฮือ ฮือ แหมมันช่างงดงาม มาเก็บกันเก็บกัน อ่ะ ดอกนี้ หนึ่ง นี่ สอง ตรงนี้สามสี่คู่แฝดทุกคน นี่ นี่ ทำอย่างนี้เลย เพราะเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วเราก็ ใช้มือเก็บเอา มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อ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 ตรงนี้นะ เอามีดเลย เอามีดเลย นี่ นี่ วันนี้จะเอาผัดไข่นะทุกคนนะ ผัดไข่กินกับข้าวต้มก็อร่อยนะเห็ดเนี้ย เอ้ย อากาศหนาวๆอย่างเงี้ย ข้าวต้มร้อนๆ แล้วก็เห็ดผัดไข่ง่ายๆทุกคน ผัดไข่ใส่ซีอิ๊วแน่ แค่คิดก็อร่อยค่ะ เก็บต่อเก็บต่อ นี่ หนึ่งดอก อืม นี่อีก ไม้ไม้ไม้ ติดไม้ติดไม้ อึบ อืม นี่ไม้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  เอาติดกล้องอีก เอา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 ออกยังไง เลื่อนไม้ก็กล้องล้ม <laughs> นี่ สวยงามเลย นี่ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้กันนะคะ นี่ อึบ แล้วก็นี่ ออกมาเลย นี่ นี่ ตรงนี้ สวยงามเลยอะดอกเนี้ย อยู่คู่กัน อืม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่ แล้วก็นี่ ดอกนี้นะ อืม นี่ หนึ่ง สอง สาม อืม ไปต่อ นี่ กลุ่มนี้ก็สวยค่ะทุกคน นั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เป็นกลุ่มสวยอยู่เลยนะ นี่ พันใหญ่ซะด้วย มาค่ะเก็บกันเลย เก็บกันเลย นี่ หนึ่งดอก นี่นะ อือสวยเชียวดอกเนี้ย อืม วางตรงนี้ก็แล้วกัน หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยังมีอีก ยังมีอีก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ตรงเนี้ยยี่สิบดอกทุกคน แล้วก็แถมแถมดอกใหญ่ตรงนู้นหนึ่งดอก นี่ ดอกที่ยี่สิบเอ็ด แน่ สวยงาม สวยงาม ดื้อดื้อดื้อ เนี่ยทำความสะอาดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไปถึงก็ล้าง แล้วก็ ผัดกับไข่ได้เลย เนี่ย เป็นคนไม่รีบกลับบ้านนะทุกคน <laughs> เออระเหยอยู่กับเห็ดได้นะคะ แต่ได้ได้ ได้เท่านี้แล้วนะ ว่าไม่ได้อะไรก็เยอะแยะอยู่นะคะ ไปต่อเถอะไปต่อ